หนึ่งวิธีหายปวดสะโพกร้าวลงขาที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้แต่หมอบอกเลยว่าได้ผล สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับ วันนี้ถ้าคุณอาการปวดสะโพกแล้วคุณร้าวลงขา คุณลองสังเกตเวลาที่คุณรักษาคุณทำอะไรบ้าง คนส่วนใหญ่จะไปนวดถูกไหมแล้วก็ไปกดไปบี้มันคุณหมอนวดบอกเป็นสลักเพชรแล้วก็ไปบี้บางคนก็เป็นระบมเป็นช้ำบางคนบอกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาโอเคคุณไปทำกายภาพไปดึงไปดัดถูกไหมแล้วบางคนก็มีการเจ็บหรือเจ็บมากกว่าเดิม แล้วคุณก็ยังไปทำซ้ำอยู่ดี แต่วันนี้คุณไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้น ไม่ต้องทำอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะบางคนไปทำเป็นวันเป็นเดือนหลายๆครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้ง วันนี้คุณเอาเทคนิคที่หมอซันใช้ไปเลยแล้วคุณไม่ต้องมาฝังเข็มกับหมอซันก็ได้นะนั่นคือการกินยา ปวดสะโพกร้าวลงขาง่ายสุดคือการกินยาการกินยาแล้วได้หรือไม่ได้ครับอ่ะวิธียาคุณต้องกินยามัน4ตัวคือการกินยาให้ครบครบมีอะไรบ้าง1พารา2คลายกล้ามเนื้อ3ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ลอยและที่สำคัญอันนี้คือยาส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่กิน แต่มันร้าวลงขาแสดงมาโดนเส้นประสาทคุณต้องอย่าลืมกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยโอเคไหมครับถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ตอนนี้ไม่อยากพามา